ห้าสี่สามสองหนึ่ง action อุ้ยไม่ได้ถ่ายคลิปนานเขินว่ะนะสวัสดีครับวันนี้กลับมา นะครับผมครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปไวๆนะก็ไม่อยากตัดต่ออะไรมากมายนะครับก็ ปีใหม่ไปทำอะไรกันมาบ้างครับส่วนผมนั้น อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะใช่ก็เออหลังจากพักเต็มที่นะครับบอกเลยว่าพักเต็มที่มาสองอาทิตย์นะไม่ได้นอนอะไรสักวันไม่ใช่นะฮะคือก็ก็พักกันนะหวังว่าทุกคนก็จะพักกันใช่ไหมนะผมก็พักเหมือนกันนะครับผมพักมาแล้วสองอาทิตย์ก็จะกลับมาลุยงานแล้วซึ่งวันนี้เองก็เพิ่งไปถ่ายงานมานะครับก็ฝากผลงานแล้วกันนะเผื่อปีนี้มีนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีอะไรยังไงนะฮะแต่ว่ามันเยอะขึ้นนะมันเยอะขึ้น <laughs> ก็ YouTube เนี่ย งานหลักของผมเนี่ยก็ยังทำอยู่นะครับก็จะพยายามทำให้ได้สม่ำเสมอนะครับอาทิตย์ละคลิปก็ยังดีเนาะอาทิตย์ละสองคลิปเหมือนเดิมก็จะดีมากๆนะครับซึ่งเอ่อก็จะพยายามนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้งานเบียดมากเลยครับถามว่าหน้าตาอย่างนี้งานเบียดเหรอครับนิดนึงนะฮะก็หวังว่าหวังว่าปีนี้นะจะมีซีรีส์กับเขาบ้าง พูดมาสามปีแล้วยังไม่มีสักทีนะครับผมนะโอเคก็หวังว่าจะมีบ้างนะครับส่วนใครที่แบบไม่ได้เห็นผมใน YouTube ไม่ได้เห็นผมตามนู้นตามนี่ฝากติดตาม ไอ จี นะครับวันนี้ก็มีปีนี้ก็มีเป้าเหมือนกันอยากขึ้นไปถึง สามแสน follower นะครับใน YouTube ใน ไอ จี นะฮะพูดกันผิดกันถูกแล้วครับนะฮะก็ ไอ จี maxky underscore rp นะครับผมจะใส่ไว้ข้างล่างดีกว่าให้คลิกเข้าไปง่ายๆดีกว่านะครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้มี ไอ จี น้องครับ ไอ จี น้องคืออะไร ไอ จี น้องนกน้องแมวน้องอุ้ย ไอ จี น้องสัตว์ของผมนี่แหละครับโอ้น้องสัตว์ทำดูไม่ค่อยดีวะน้องสัตว์เลี้ยงของผมนี่นะครับต้มตุ๋นลูคัตน้ำพริกปลาทู มีหมดนะฮะคือเป็น ไอ จี zellfie zellfie เฮ้ยโคตรชิคนะฮะ เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างเหมือนกันนะครับผมเอ่อก็สามารถไปติดตามน้องๆได้นะครับก็จะเป็น ไอ จี น้องๆถ่ายโมเมนต์น่ารักน่ารักคุกคิกไว้นะฮะเพราะว่าบางที บางโมเมนต์เนี่ยเวลาถ่ายเอาถือกล้องอย่างนี้ไปถ่ายน้อง งงไงงงตัวอะไรกล้องตัวเริ่มมาเทิมมาจ่อหน้าก็อายเขินกล้องอะไรอย่างนี้นะฮะก็ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เอ่อ YouTube พูดไปแล้วใช่ไหมฝากติดตามอย่าลืมนะ ไอ จี maxky underscore rp นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับอยากถึง สามแสน จริงๆนะฮะ <laughs> โอเคครับแล้วก็ ปีนี้ใครอยากให้ทำอะไรผมอยากมีแบบเป็นรายการแบบรายการสักทีอะนะ เออทำมาตั้งหลายปีไม่เคยมีรายการเลยอยากมีรายการที่เป็นรายการสักทียังไงใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยยาวๆได้เลยพี่หนูอยากให้พี่ไปปีนเขาแล้วกินหมูป่าที่พี่เพิ่งเอาส้อมเสียบตูดมันมาพูดได้หมดเลยนะฮะโอ้ดูทารุณกรรมสัตว์จริงๆเลยนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะแค่ยกตัวอย่างเฉยเนาะอย่าเพิ่งดราม่ากันเลยนะครับก็อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวมากตอนนี้ก็สามนาทีกว่าแล้วนะฮะก็อื มมีอะไรอีกนั่นแหละแนะนำคอนเทนต์มาได้นะครับแต่ว่าออกต่างจังหวัดตอนนี้อาจจะยากนิดนึงนะฮะก็ นั่นแหละลองแนะนำกันมาดูเดี๋ยวผมจะลองพิจารณากับทีมนะครับแล้วก็ ปีที่ผ่านมานี่ก็บอกเลยว่าทั้งสนุกทั้งเหนื่อยนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับทั้งสนุกทั้งเหนื่อยทั้งล้าอุ้ยแต่ว่ามันก็สุดจริงๆปีที่แล้วเป็นปีที่สุดจริงๆปีนี้ก็หวังว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นนะดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปอีกเราก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ขอให้มันดีขึ้นไปอีกนะหวังว่าทุกคนจะโชคดีปลอดภัยทุกคนนะครับผมก็อันนี้จริงๆนะอืมใช่ <laughs> ปีที่ผ่านมาบอกแล้วผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมก็คือก้าวจาก แสนห้ามั้งขึ้นมาหกแสนหกหมื่นสี่พันแล้วตอนนี้หกแสนหกหมื่นสี่พัน subscriber นะครับผมขอบคุณจากใจจริงๆนะที่ยังติดตามผมอยู่นะครับเออเออผมขอบคุณจริงๆมัน มันเป็นงานทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะไรพวกนี้เกิดจากพวกคุณที่ support นะครับผมไม่ว่าคนจะเป็นคนที่ด่าผมแต่ยังติดตามก็ถือว่าขอบคุณนะครับผม ใช่ครับ มีคนด่าผมประจำครับ <laughs> นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคือด่าเราก็ดีแล้วเขาถือว่าเขาให้เกียรติเรานะด่าเรามาตรงๆเนี่ยเราก็จะได้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับผมก็ผมว่าปีนี้จะทำอะไรให้มันสุดกว่าเดิมนะให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผม เฮ้ยสบายเฮ้ยเฮ้ยนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปีนี้มีตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ YouTube อยากได้สักล้านหนึ่งแต่ไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่านะต้องฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากแชร์เวลาดูคลิปอะไรฝากแชร์ฝากโยนไปแปะกลุ่มนู้นอะไรแปะให้แม่งให้หมดเลยนะใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook นะครับไปติดตามเพจ Facebook นะครับมีเพจ Facebook Zellfie อยู่นะครับผมที่เอ่อเดี๋ยวลิงก์อยู่ข้างล่างลิงก์ทุกอย่างอยู่ข้างล่างหมดเลยนะฮะเพจ Facebook ก็จะลงอะไรแบบเรื่อยๆตัดมาเป็นตอนนู่นตอนนี้อะไรเงี้ยฝากแชร์ด้วยนะนะฝากทุกคนจริงๆนะครับฝากด้วยครับนะไม่ค่อยมีคนดูเลย <laughs> นะ ก็ตั้งเป้าไว้อยากได้ ไอ จี สักล้านหนึ่งอยากได้เอ้ยไม่ใช่อยากได้ YouTube สักล้านหนึ่งอยากได้ ไอ จี สักสามแสนเอ่ออยากทำอะไรอีกนะอยากมีซิกแพคโอ้ยพูดมาสามปียังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่พูดมาสามปียังไม่ได้อย่างจุฬาที่ผมทำเนี่ยผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ออกนะมีสบู่ล้างหน้านะมี sleeping mask นะก็ มันดีจริงดูนะหล่อขึ้นทุกวันทุกคืนหล่อจังเลยนะฮะก็อยากทำให้มันจริงจังมากขึ้นทุกอย่างปีนี้ผมทำสุดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับผมกัดฟันพูดเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็เออจริงๆอยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายในชีวิตตั้งเป้าหมายในแต่ละปีเหมือนกันนะเนื่องจากว่ามันทำให้เราแบบว่ารู้ว่าเราเดินไปกี่ก้าวแล้วปีนี้อืมเดี๋ยวผ่านไปแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยเอ้ยเรายังไม่ได้เดินเลยผ่านไปแล้วสองเดือนเนี่ยเอ้ยเดินไปแล้วก้าวนึงอย่างน้อยเห็น process อย่างน้อยเห็นว่าเอ้ยเราทำแล้วนะอะไรเงี้ยพยายามตั้งเป้าหมายไว้นะครับโอเค แล้วก็ อุ้ยอุ้ยคลิปเพิ่งเจ็ดนาทีแล้วเหรอเนี่ยก็เอออยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปีนี้ขออวยพรปีใหม่หน่อยแล้วกันนะครับปีนี้อาจจะอาจจะยังไม่ได้อวยพรปีที่แล้วมันอวยพรปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็ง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 แรงเลยแข็งแรงนะครับผมปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆนะครับผมแล้วก็เอ่อยังไงก็ ป้องกันไว้นะพยายามป้องกันไว้นะแล้วก็พยายามดูช่อง Zellfie เข้าไปนะมันจะแบบคล้อยตามกันไปเออคืออยู่บ้านเนี่ยแล้วก็ดูช่อง Zellfie เนี่ย perfect เลยเออโคตรดีโคตรดีนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับช่อง Zellfie นะครับผมก็ จริงๆก็ที่มาพูดวันนี้คลิปแรกของปีเนี่ยก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนขอบคุณ subscriber ทุกคนที่แบบคอยติดตามมาตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับผมขอบคุณคุณลูกค้าที่แสนน่ารักและแสนดีทุกคนนะครับผมที่ ยังมีให้ผมได้ ได้มีกินมีใช้ต่อไปนะครับ อย่างพอเพียง <laughs> ใช่ครับ <laughs> นะครับผมก็ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทีมงานครอบครัวทุกอย่างอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไงเราก็มาช่วยกันให้มันแบบว่ามันโตขึ้นไปอีกให้มัน ไปกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เออก็ นั่นแหละครับอยากจะขอบคุณทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เอ่ออยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ และสนุก <laughs> อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติแต่ว่าอย่าลืมว่าคนเราชีวิตมันก็มีเท่านี้ใช้ให้มันคุ้มค่าแต่อย่าลืมมีสติอย่าลืมป้องกันไว้นะพูดถึงอะไรว่าป้องกัน แมสปิดปาก <laughs> ปิดปาก คิดดีไม่ได้เลยจริงๆนะครับผมก็คลิปนี้คลิปสั้นๆง่ายๆครับประมาณนิดนึงมาพูดคุยเบาๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะอืมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะปีนี้ต้องสุดจริงๆนะอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะอยากได้อะไรปีนี้คอมเมนต์ลงด้านล่างเลยพี่ช่วยไปสบายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลุยครับแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับเฮ้ย <laughs> ปีหน้าเลยเหรอวะแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดี ลาไปก่อน สวัสดี เนี่ยแยงแยง